สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องปุ๊บปั๊บ28 03วันนี้เรามาเล่นเกมหลุมดำนั่นเอง
พี่ป้าแอบเล่นโทรศัพท์พ่อมาเร็วเข้า
อีกแล้วเหรอไอเด็กเปรต
พ่อมาเร็วเข้ามาก่อนที่คลิปนี้จะจบ
โอเค จบไปแล้ว
มาเร็วเข้า
จบไปแล้วจบแล้ว
มาเร็วเข้า
ก็บอกแล้วไงคลิปมันจบไปแล้ว
มาเร็วเข้า
มันจบไปแล้ว
มาเร็วเข้า
ฟิตได้เลยนี่
มาเร็วเข้า เร็วกว่านี้อีก
โอ้โหกินของไม่ได้
เร็วเข้า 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 กลับมาเร็วเข้า
ดูโฆษณาไปก่อนนะ
เร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้าก่อนที่ผมจะชักดาบ เร็วเข้า เร็วเข้า
รู้สึกว่าผมตัวใหญ่
เร็วเข้า
ถ้าใครจะเล่นเกมนี้ผมมีเคล็ดลับจะมาบอก ที่จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ ยิ่งตัวใหญ่อะไรอะไรก็ง่ายขึ้น
นี่ มาเร็วเข้า
<laughs> พูดแย่ เตรงเตรงเต
มาเร็วเข้าก่อนนี้พี่ปอจะทำคลิปจนจบ
รง เตรง พ่อไม่มีทางมาหรอก ดาร์กซากิ
อ๋อในเกมทำไมน้องได้ดาร์กซากิแล้ว
ชั่ว
มาเร็วเข้า มาเร็วเข้า
ตุ๊ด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 
มาเร็วเข้า
มาแล้ว
มาเร็วเข้า
มาแล้วต้องการอะไรอีกเนี่ย
มาเร็วเข้าพ่อ
น้องพ่อมาแล้ว
มาเร็วเข้า
โอ้ยพ่อมาแล้วยังจะเรียกอีก
มาเร็วเข้า
ชั่ว
มาเร็วเข้า มาเร็วเข้า
คลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงแต่คนบ้านะ
มา
แต่ก็ทนดูไปเถอะ
เร็วเข้า
ทำเพื่องาน
มา
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
มา
บ๊ายบาย